สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมมี่ศรีอีสานค่ะ ตัดภาพมาที่บรรยากาศข้างทางนะคะ วันนี้น้องพิมพ์กับลูกชายน้องชอนนะคะ จะพาพี่ๆทุกท่านค่ะ ไปรับชมบรรยากาศการฝากเช็คนะคะ เข้าธนาคารที่อเมริกานะคะว่าทำอย่างไรและสะดวกสบายแค่ไหนโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในธนาคารด้วยค่ะ จากประสบการณ์ที่เคยทำงานธนาคารที่ไทยนะคะ พอได้ลองมาใช้บริการของทางธนาคารที่อเมริกา พิมพ์ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างกันมากเลยค่ะ สิ่งแรกที่พิมพ์ประทับใจในการบริการนั่นก็คือ เราสามารถนำเงินหรือเช็คค่ะ มาฝากกับทางธนาคาร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในสาขาหรือภายในธนาคารค่ะ ซึ่งการบริการลักษณะนี้สร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ บริการที่ว่านั้นก็คือบริการ drive thru ค่ะ บริการนี้นะคะ เราสามารถนำเงินหรือเช็คค่ะ มาฝากทางธนาคารนะคะ โดยการขับรถเข้าไปนะคะที่ช่องหน้าต่าง และไม่จำเป็นต้องลงจากรถหรือเข้าไปในสาขาหรือธนาคารนะคะ เราสามารถฝากผ่านช่องหน้าต่างตรงนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็ประหยัดเวลาและไม่จำเป็นต้องไปยืนรอต่อคิวด้วยนะคะ จากประสบการณ์ทำงานเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้นะคะที่ประเทศไทยเราได้มีบริการ drive thru แบบนี้แล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่ามีนะคะ จะช่วยในการนะคะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับธนาคารที่น้องพิมพ์ไปใช้บริการในวันนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านมากนักค่ะ ขับรถแค่ 5 นาทีนะคะทุกท่าน เป็นศูนย์รวมการค้าอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่มีครบทุกอย่างเลยล่ะค่ะ พูดง่ายๆก็คือมาที่เดียวนะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านค้านะคะศูนย์การช้อปปิ้งต่างๆ อยู่ที่เดียวสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ นี่คือเอกสารการฝากเงินค่ะทุกคน โดยที่เรานะคะได้ทำการกรอกหมายเลขบัญชีนะคะ พร้อมชื่อนามสกุลเรียบร้อยค่ะ แนบกับเช็คหรือว่าเงินสดนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปใช้บริการ drive thru ค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันค่ะ อย่างที่น้องพิมพ์เคยบอกนะคะ ทุกท่านคะเราไม่จำเป็นต้องลงจากรถหรือว่าเดินเข้าไปในธนาคารใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราแค่ทำการขับรถเข้าไปในช่องรับฝากเงินค่ะทุกท่าน และก็จะมีพนักงานแสนสวยนะคะ เข้ามา say hi นะคะ ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยละค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีหน้าต่างเล็กๆยื่นออกมาค่ะ เราก็นำใบรับฝากเงินของเรานะคะ ส่งเข้าไปให้กับพนักงานสาวสวยในธนาคารได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ มี 3 ช่องในการบริการนะคะ ทุกท่านคะ ช่องที่ 1 ก็คือยื่นเข้าผ่านหน้าต่างได้เลยนะคะ ส่วนช่องที่ 2 ค่ะ เราจะฝากผ่านแบบกระปุกอีกทีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ช่องที่ 1 ยังไม่ว่างนะคะทุกคน และช่องที่ 3 ค่ะ เป็นการกด เอทีเอ็ม ตู้ เอทีเอ็ม ของทางธนาคารค่ะ และนี่คือใบเสร็จเงินฝากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน พามาชมบรรยากาศนะคะ ฝากเงินของทางธนาคารที่อเมริกาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องพิมมี่ศรีอีสานค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ